เรียกว่า เอ็น เจ็ดสิบ ตัวตัวทำให้เกิดฟองนะคะ เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ ผ่านการอะไรนะคะเขาเรียกอะไรตรวจสอบแล้วว่าความเข้มข้นของการกำจัดไขมันอยู่ระดับกลาง เราจะไม่ได้ใช้ตัวที่มีความแรงมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราใช้กับเคมีหลาย ๆ ตัวมันจะเป็นสารก่อมะเร็งนะคะทีนี้เราจะลดในในในที่เราจะมาแนะนำนี่คือการลดการใช้สารเคมีลงนะคะ แต่ว่าพี่น้องยังจะเลิกใช้ฟองไม่ได้เนาะเราก็ยังให้มีฟองอยู่นะคะอ่า
พี่น้องบอกพี่น้องมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ให้สารเคมีเราใช้สารเคมี
เพราะพี่น้องใช้ไม่เป็นไงคะเพราะว่าให้พี่น้องไม่ใช้ฟองเลย มันจะมีมีสูตรที่ใช้ไม่ไม่ต้องใช้ฟองเลย
แนะนำพี่น้อง
ดีค่ะค่ะ อันนี้นะคะ อันที่หนึ่งนะคะจะเป็นเอ็นเจ็ดสิบ
ทานกาแฟโอวัลตินได้นะข้างหลัง
นะคะซึ่งนี่แหละค่ะเป็นรายจ่ายที่เราไม่สามารถพึ่งตนเองได้
มีขนมด้วยค่ะ จ้า
นี่แหละคือความติดของเราอะติดฟองจริงๆฟองมันไม่ได้ทำให้สะอาดนะคะ ฟองไม่ได้ทำให้สะอาดมันทำให้ลื่นแต่จริงๆอ่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าไม่ไม่ถ้าไม่ต้องใส่นะคะจะได้สูตรที่เป็นไร้สารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือใช้สองใช้น้ำหมักกับน้ำเปล่า
กาแฟโอวัลตินมีนะคะ มีขนมปังด้วย ใช่
นี่คือสูตรไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่น้องจะใช้ได้ไหมก็ลองดูนะคะ แต่ก็จะแนะนำให้ใช้สองสูตรเดี๋ยวลุงก็ใช้สลับกัน เพราะว่าคนที่บ้านก็ยังยังไม่เอามันไม่มีฟองอ่ะก็ทำแบบนี้ให้เขา บางทีเราซักผ้าเราก็ใช้แบบนี้ง่ายดีเทผสมน้ำก็จบแล้วเนาะ สะอาดมากค่ะ แล้วก็